มาถึงแล้วเดี๋ยวจะพาไปเลาะตลาด เช้าแรก เดินไปดูบ้านยายก่อนไหม
ไหน
นี่ไงหลังที่สอง
ใครอยู่
พระถิ่นให้เขาเช่าไง นี่คือหน้าตลาดได้หน้าตลาดเดี๋ยวนายจะพายางไปเบิ่งบ้านเกิด นี่ไงบ้านเกิดแม่ไหย่น้อยเลยจ้ะ3 ห้อง บ้านเกิดใครอยากรู้ว่าบ้านแม่ไหย่น้อยหลังไหนก็ตรงนี้นะจ๊ะ มันเป็น3 หลังเข้าไปไง แต่3 ห้องเมื่อก่อน ตากระยายก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ แม่จะนอนอยู่ข้างบนนู้นชั้นบน
ทุบแล้วเหรอ
ทุบแล้วมั้งก็ถึงรื้อแล้วมั้ง ยัง มันอยู่ข้างใน แล้ว ลุงน้าวินต้องเรียกอะไรปะลุงวินก็ต้องอยู่ข้างในบางงั้นเราจะเดินเข้าตลาดเป็นบ่ตลาดมันจะสุดลูกหูลูกตานะคะ
เซเว่น
นี่คือแค่ส่วนหนึ่งนะ สมัยตะกี้แม่ก็เดินอยู่แถวนี้แหละ ถนนเส้นนี้แหละ เราจะเดินเข้าไปข้างในไปข้าม เมื่อก่อนเขามาขอป้าถินทำเซเว่นตรงนี้แต่มันทำไม่ได้ไง เขาก็เลยไปเอาหลังนั้นทำ บ้านคนจีน เรามาดูมันมีอะไรขายมั่ง นี่ใส่มือบ่ได้ใส่กล้องโกโปรนะคะใส่เป็นมือถือถ่ายนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อกาแฟ นี่ตลาดบ้าน เนี่ยร้านป้าพิน นี่ห่านพี่สาวนะคะห่านพี่สาวให้เขาเซาแต่ก่อนพี่สาวยังบ่ตายก็ขายอยู่ตรงนี้แหละค่ะตอนนี้ก็ให้เขาเซาขายของนะคะ คือร้านพี่สาวคนที่ตาย จากร้านไปหาบ้านก็ย่างแค่2 หรือ 3 นาทีนะคะ เราก็จะดูไปเรื่อยๆ ปลาร้าแซ่บอีกแล้วฟรี ปลาร้าแซ่บปลาร้าแซ่บ บ้านหลังเก่าป้าถินก็อยู่ข้างในเมื่อก่อนแม่อยู่ข้างในนี่นะ เจอพ่อมึง บ้านหลังข้างในของป้าถินแต่ป้าถินขายให้เขาแล้วไง เดินไปดูไหม
อยากกินแกงฟักทองอ่ะ
แกงฟักทอง ต้องดู มีแต่แกงฟัก ยังไม่มีแกงฟักทองเดินเข้าไปข้างในมันมีหลายเจ้าอยู่ พากินอารมณ์ชมบรรยากาศตอนเช้าเช้าวันแรก ของตลาดขุนหาญเดินให้สุดซอยก่อนแล้วค่อยกลับมา มันจะมี ขนมสมัยแม่กินเป็นเด็กเดี๋ยวจะหาอยู่ เขาเรียกอะไรปะข้าวต้มดังข้าวต้มดัง สุดแล้ว เดินฝั่งนี้ดิ มันจะมีอะไรให้กินไหม ตรงนู้นก็เป็นปิ้งปิ้งย่างย่าง ดูไหม เขามาเห็นผักหลายๆเราไม่อยากซ้ำ มีแต่ปิ้งไก่นะ กินไหม เดินดูดิ แต่ข้างในมันก็มีกับข้าวสำเร็จอีกทีนึงนะ ข้างในนู้น มันไม่กัดหรอก ปิ้งตับน่ากินนั่นน่ะ เอาไหม ปิ้งตับขายที่ไหนจ้ะ
อ๋อตับหมู
เออกินไหมมีปิ้งไส้แต่ยังไม่สุกมั้งอ่ะ ปิ้งไส้ยังไม่สุกเป็นแต่แซ่บแต่ เอานี้สองไม้เนาะ ข้าวเหนียวจะเพิ่งซื้อเอาอันนี้กินไปก่อนเอาจารย์ให้แม่ก่อน20อยากกินปิ้งไส้นี่ เดี๋ยวยังก่อนมาอีกทีนึงเพื่อสุก เป็นแต่แซ่บเนาะเฮ็ดของลองแข็งแรงนี่ปิ้งใส่อ่อน นี่ได้หมูได้ปิ้งตับสองปิ้ง นี่คือตลาดบ้านเกิดของแม่ไหย่น้อยนะคะเดี๋ยวจะใจจ้ารักนะจะเจอ